คุณพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปานแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อค่ะซุ้มแก้วชัยสงเคราะห์นะคะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อปานค่ะ
ครับ
อยู่บ้านเลขที่สามสิบแปดหมู่ที่หกตำบลลาดบัวขาวอำเภอแม่โป่งจังหวัดราชบุรี
พี่ปานมีที่อยู่ที่ที่ทดลองโฟทีอยู่สองแปลงใช่ไหม
ใช่ค่ะทำสองแปลง
มีอยู่สองแปลงมีแปลงหกไร่กับแปลงสิบสองไร่
สิบสองไร่ค่ะ
เอาแปลงแรกก่อนแปลงหกไร่
ค่ะ
หกไร่เนี่ย พี่ปานใช้โฟทีไปกี่ซองอะ
ก็ใช้แค่หนึ่งซองค่ะ
หนึ่งซองที่ฉีดในหกไร่พี่ปานฉีดกี่ครั้งครับ
สามครั้งค่ะ
แปลงฉีดสามครั้งแปลงแปลงแปลงหกไร่เนี่ยของพี่ปานตอนนั้นปลูกข้าวพันธุ์อะไรครับ
ข้าวหอมปทุมค่ะ
มีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
โอ้โหฤดูที่ผ่านมา
รุ่นที่แล้ว
มีหนอนหนอนกอหนอนม้วนใบลง
ตอนนั้นเครียดไหม
โอ้ยเป็นชาวนาก็เครียดนะคะลงทุนก็ลงทุนเหนื่อยก็เหนื่อยกลัวจะไม่ได้ข้าว
เห็นพี่ตอนนั้นส่งคลิปไปให้ดูว่าแถวหมู่บ้านพี่นี่ลงทุกเจ้าเลยเขาฉีดยากัน
ค่ะ หมดทุกเจ้าเลยค่ะ
ของเขาที่ฉีดยาเอาไม่อยู่เลยเหรอ
เขาก็ฉีดยาไม่อยู่ค่ะ
อืมแล้วของพี่ฉีดตัวไหน
ใช้ไบโอบูมาฉีดอะค่ะ
นี่ที่ช่วงที่หนอนเข้าตอนนั้นข้าวกำลังเริ่มโผล่เลยใช่ไหม
โอ้ข้าวกำลังท้องแก่กำลังจะพุ่งแล้ว
โอ้เครียดเลยตอนนั้นประมาณการไปหกไร่ได้สักกี่เกวียนนะ
โอ้ได้สามเกวียนก็เก่งแล้วนะคิดว่า
อืม แปลงนั้นหกไร่ที่กะเอาไว้ว่าน่าจะได้สามเกวียนก็เก่งใบขายข้าวอยู่กับผมเนี่ยนะครับ แปลงเนี่ย ได้กี่ตันครับได้กี่เกวียน
ได้สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดถังค่ะจากที่หืมกลัวจะไม่ได้เนาะ
กะว่าสาม ได้กำไรมาอีกตันเศษเกือบสองตันนะพี่เนอะ
วันเนี้ยก็บอกได้ว่าเออใช้ไปแล้วเราสามารถไว้วางใจผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยได้ค่ะ
อีกแปลงหนึ่งของพี่ปานก็คือที่บ้านโป่งเนี่ยพี่แปลงพี่ปานทำหลายแปลงแปลงนี้สิบสองไร่ฤดูกาลที่ใช้โฟทีอ่ะพี่ลดปุ๋ยไปกี่กระสอบ
สิบค่ะใช้ปุ๋ยไปลดไปได้สิบกระสอบ
ลดไปสิบกระสอบ ปุ๋ยกระสอบเท่าไหร่
ประมาณหกร้อยกว่าบาทอะหกร้อยห้าสิบประมาณ
ตีไปตัวเลขกลมๆหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ประหยัดไปสิบกระสอบก็เป็นเงินประมาณ หกพันห้า
ค่ะ
ร้อย บาท
ใช่
แปลงสิบสองไร่พี่ปานใช้ผลิตภัณฑ์โฟทีกี่ซองครับ
ใช้ไปสองซองค่ะ
สองซอง เป็นเงินประมาณ หนึ่งพันสองร้อย
พันสอง
บาท
ค่ะ
แต่ประหยัดไปแน่ๆเลยประมาณ หกพันห้าร้อย บาทสิบสองไร่ของพี่ปาน ยาฆ่าแมลงไม่ใช้
ไม่ได้ใช้ค่ะไม่เคยใช้
สารเคมีไม่ใช้ ลดปุ๋ยไปสิบลูก อืม พี่ปานมองว่าฤดูกาลที่ผ่านมาที่มันกระทบแรงเนี่ยสิบสองไร่ของพี่ปานเนี่ยน่าจะได้สักกี่เกวียน
เอาเจ็ด
ฤดูที่ผ่านมามันมันแล้งหมดอะพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
เจ็ด เจ็ดเกวียนนี้ก็ถือว่า เราเราก็คิดเอาแค่เจ็ดเกวียนเพราะว่าเจ็ดเกวียนเนี่ย ต้นทุนของเรา
ผลปรากฏในใบขายข้าว ได้ เท่าไหร่นะครับพี่
เก้าเก้าตันกว่าค่ะ
เก้าตันเศษจริงๆนะครับใบขายข้าวอยู่นี่ ถามจริงๆครับพี่ประทับใจอะไรกับ โฟร์ ที บ้างครับ
ก็หลายอย่างนะคะ
เช่น
ก็ประหยัด
ประหยัดต้นทุน
ต้นทุน ประหยัดแรงงาน
ประหยัดแรงงาน
ประหยัดปุ๋ย
ประหยัดปุ๋ย
ค่ะ
ถ้าผมให้พี่ปานให้คะแนน โฟร์ ที ในความประทับใจเนี่ย ร้อยหนึ่ง ให้กี่คะแนนครับ
ค่ะก็เพิ่มให้อีกหนึ่งคะแนน
เป็น
หนึ่งร้อยหนึ่งคะแนนค่ะ
หนึ่งร้อยหนึ่งคะแนน หมายความว่านอกจากคะแนนเต็มแล้วยังให้คะแนนพิศวาส โฟร์ ที เพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนนด้วยนะครับอันนี้ก็ทางทีมงาน โฟร์ ที นะครับต้องขอขอบพระคุณพี่ปานนะครับวันนี้ทีมงาน โฟร์ ที กับพี่ปานขอลาไปเท่านี้ครับพบกันเทปหน้าสวัสดีครับ